สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของแม่หมูสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่หมูก็สิได้มาสรุปเลขหยังติบ่แม่นสรุปเลขทั้งหมดทั้งมวลของแม่หมูเด้อพี่น้องเด้อแม่หมูสิมาสรุปเลขของเซียนเหน่งนะคะคุณผู้ชมสรุปเลขของเซียนเหน่งเนื่องจากว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านบอกว่าทำไมคลิปเซียนเหน่งถึงได้มีหลายคลิปทำไมเลขแต่ละคลิปถึงเพิ่มมาทุกคลิปนะคะคุณผู้ชมเลขเซียนเหน่งจริงๆแล้วไม่ได้เยอะนะคะคุณผู้ชมไม่ได้เยอะ งวดแรกเนาะงวดแรกเซียนเหน่งให้เรามาเป็นเลข16 16นะคะคุณผู้ชม16ตัวเดียวแต่75 75ที่เซียนเหน่งให้เรามานะคะเป็นเลขที่แกชอบแต่แกไม่ได้ให้เรานะคะเป็นเลขที่แกชอบส่วนตัวเนาะแม่หมูบังคับเอากับแกนะคะแกก็ให้เรามา งวดแรกคลิปแรกคือ16แล้วก็75นะคะคุณผู้ชม16กับ75หลังจากนั้นเซียนเหน่งฝัน เซียนเหน่งฝันนะคะคุณผู้ชมฝันว่าได้จับปลานะคะฝันว่าได้จับปลาแม่หมูตีให้เซียนเหน่งเป็น85นะคะเพราะว่าเซียนเหน่งเป็นผู้ชายเนาะเป็นผู้ชายแม่หมูเลยตีให้แกเป็น85แต่แกบอกว่าแกไม่ได้ชอบ85 85นี่คือเลขที่แม่หมูตีให้เซียนเหน่งนะคะเซียนเหน่งบอกว่าไม่ชอบ85ถ้าจะมาความเป็นไปได้ถ้า8จะมาแกบอกว่ามาได้แค่83เท่านั้นนะคะมาได้แค่83แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเซียนเหน่งไม่ได้ชอบเลขตัวนี้นะคะเป็นแค่การสนทนาระหว่างเซียนเหน่งกับแม่หมูแค่นั้นนะคะแล้ววันนี้เซียนเหน่งก็มาฟันธงให้เราเนาะเซียนเหน่งบอกแม่หมูว่า8ตัดทิ้งไปเลยค่ะ8ตัดทิ้งไปเลย8ไม่มีนะคะคุณผู้ชม8ไม่มีสรุปเลยนะคะคุณผู้ชมสรุปเลขเซียนเหน่งมีตัวไหนบ้างนะคะแม่หมูเขียนไว้ให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ มีแค่นี้นะคะคุณผู้ชมมีแค่นี้ค่ะสำหรับเลขเซียนเหน่งนะคะสำหรับท่านที่ถามอายุเซียนเหน่งมานะคะแม่หมูตอบให้เลยว่า เซียนเหน่งอายุ46ปีนะคะเซียนเหน่งอายุ46ปีค่ะ46น่าจะ46ย่าง47ประมาณนี้นะคะ46ปีนะคะเอาค่ะมาดูเลขเซียนเหน่งกันนะคะครั้งแรกนะคะเซียนเหน่งให้มา16 16ตัวเดียวนะคะแล้วก็75เนาะเป็นเลขที่แกชอบนะคะ75บนนะคะเซียนเหน่งบอกว่าเน้นเป็นบนนะคะ16 816 นะคะเซียนเหน่งเน้นเป็นบนนะคะ16 กับ 75 อันนี้บนนะคะสำหรับคลิปล่าสุดนะคะคลิปล่าสุดจะอยู่ในช่องของแม่หมูเนาะช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะคะเซียนเหน่งมาฟันธงให้บอกว่ามาแน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมมาแน่ฟันแน่เลยนะคะงวดนี้สำหรับล่าง 05 นะคะคุณผู้ชมล่าง 05 ตัวเดียวหนึ่งเดียวในดวงใจของเซียนเหน่งนะคะคุณผู้ชม 59 นะคะ 59 อันนี้เป็นตัวรองนะคะอันนี้เด่นนะคะอันนี้รองนะคะคุณผู้ชมเลขเซียนเหน่งมีแค่นี้นะคะคุณผู้ชมมีแค่นี้นะคะถ้าจะเป็นตัวอื่นๆก็คือเป็นแค่การสนทนาระหว่างแม่หมูกับเซียนเหน่งนะคะคุณผู้ชม ค่ะตามนี้เลยนะคะยังไม่มีเพิ่มเติมนะคะแต่พี่เหน่งบอกเราว่า ใกล้ๆวันเนาะจะมาเพิ่มให้อีกหนึ่งคู่นะคะไม่เยอะเกินไปเนาะไม่เยอะเกินไปนะคะคุณผู้ชมนะยังพอรับได้อยู่นะคะ4คู่บนล่างนะคะบน2คู่ ล่าง2คู่แต่พี่เหน่งบอกว่าถ้าฝันดียังไงหรือถ้ามีเพิ่มเติมอะไรยังไงใกล้ๆวันหวยออกจะมาบอกเราอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมตามนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมูกับพ่อหมูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ